รายการหลักสูตรสอนภาษา วิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกวันอังคารเวลา 15:50 น.จนถึงเวลา 16:10 น.เราก็จะมาพบกันในรายการสอนภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือว่าม.ต้นนะครับก็จะพาไปเรียนรู้สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการใช้ทักษะภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับน้องๆหนูๆในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นว่าทุกวันนี้ศัพท์ต่างๆเนี่ยมีการอัปเดตไปอะไรอย่างไรบ้าง การที่เราจะใช้การสื่อสารในภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง และนำความรู้ที่ได้จากรายการโดยอาจารย์เดียวที่มาให้ข้อมูลการใช้ภาษาอังกฤษกันอย่างถูกต้องกับทางรายการในวันนี้ ก็สามารถนำไปใช้สำหรับการเรียนของเรา หรือว่าใช้สื่อสารในชีวิตประจำวัน เมื่อเราต้องมีการติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือว่ามีการดูหนัง หรือว่าฟังเพลง หรือว่ามีการสนทนาต่างๆ หรือว่ามีการพบเห็นคำศัพท์นะครับ เราอาจจะคุ้นเคยกันบ้างแหละว่ามันคืออะไร แต่ถ้าได้ฟังจากรายการไปในวันนี้ แล้วพบว่าเนี่ยแหละฉันฟังมาจากรายการสอนภาษาอังกฤษจากทางสถานีวิทยุศึกษานะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรานะครับ ที่ได้ฟังแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงอีกด้วย วันนี้ครับในรายการสอนภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือม.ต้น กับอาจารย์เดียว หรืออาจารย์วณิชกิจเจริญสำหรับหัวข้อที่จะพาคุณผู้เรียนและคุณผู้ฟังไปพูดคุยกันในวันนี้นะครับ คือเรื่องของ Let's go shopping to the department store โอ้น่าจะถูกใจใครหลายๆท่านนะครับสำหรับผู้ที่เป็นสายช็อปทั้งหลายแหละว่าในการที่จะไปซื้อของเนี่ยในโซนต่างๆของห้างสรรพสินค้า หรือที่ร้านค้าเนี่ยนะครับ มีคำว่าอะไรบ้าง คำศัพท์ในการซื้อขายใช้คำว่าอะไรบ้าง อย่ารอช้าเลยครับ ไปรับฟังจากทางอาจารย์เดียวกันได้เลย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์เดียวในวิชาภาษาอังกฤษ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หัวข้อของวันนี้นะครับก็คือ Let's go shopping in the department store. Let's go shopping in the department store. สำหรับเนื้อหาของวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนศัพท์ที่เกี่ยวกับการซื้อขายสินค้า ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะครับ วันนี้นะครับขอเริ่มต้นด้วยคำศัพท์ การออกเสียงและคำแปล คำศัพท์คำที่หนึ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือคำว่า department store department store คำนี้ก็จะแปลว่าห้างสรรพสินค้า แต่ทุกวันนี้คำที่ฝรั่งนิยมกว่า ก็คือคำว่า shopping center หรือสั้นๆเลย mall นะครับ ถ้าเราดูหนังฝรั่ง ถ้าเราดูละครฝรั่ง เราแทบจะไม่ได้ยินคำว่า department store แล้ว เราจะได้ยินคำว่า shopping center กับ mall มากกว่า คราวนี้ถ้าผู้เรียนสงสัยว่า เมื่อไหร่ใช้ shopping center เมื่อไหร่ใช้ mall ง่ายมากเลยครับ ถ้าเป็นฝรั่งที่มาจากประเทศอังกฤษ เขาจะใช้คำว่า shopping center แต่ถ้าฝรั่งที่มาจากประเทศอเมริกา เขาจะพูดสั้นๆว่า mall สุดท้ายแล้ว department store shopping center หรือ mall ก็จะแปลว่าห้างสรรพสินค้าคำว่า store นะครับ S T O R E ให้ผู้เรียนออกเสียงเป็นสระอนะครับ ไม่ใช่สระโอ store store department store แบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังด้วยเวลาออกเสียง ไปกันต่อนะครับคำที่สองที่เราจะต้องรู้ก็คือคำว่า cashier cashier คนไทยก็ cashier นั่นเอง หรือพนักงานเก็บเงินคำนี้นะครับมันมาจากคำว่า cash ที่แปลว่าเงินสด cash C A S H แปลว่าเงินสด ถ้า cashier จะกลายเป็นคนทันที จะกลายเป็นพนักงานทันที แปลว่าพนักงานเก็บเงิน คำที่ 3 ที่เราจะต้องรู้ก็คือคำว่า customer customer เวลาออกเสียงคำนี้นะครับกระแทกเสียงพยางค์แรกชัดๆเลย cus ที่เหลือก็ไม่ต้องชัดมาก customer customer คำนี้ก็จะแปลว่าลูกค้าคำที่ 4 น่าสนใจมาก คำที่ 4 ออกเสียงตามครับ receipt receipt สิ่งที่น่าสนใจในคำที่ 4 ก็คือคำนี้เราจะไม่ออกเสียงตัว p เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดว่า receipt เราจะพูดว่า receipt เวลาออกเสียงเอานิ้วปิดตัว p เสมือนว่าไม่มีตัว p receipt receipt คำนี้แปลว่าใบเสร็จ อยากจะถามผู้เรียนว่า receipt กับ bill B I L L เนี่ยมันต่างกันยังไงครับ receipt สอนไปแล้วแปลว่าใบเสร็จ แต่ถ้า bill ก็จะแปลว่าใบแจ้งหนี้ อย่าสับสนระหว่างสองคำนี้นะครับ receipt ใบเสร็จ แต่ถ้า bill เมื่อไหร่คือใบแจ้งหนี้ ใบแจ้งหนี้นะครับก็คือใบที่บอกว่าเราเนี่ยติดค่าบริการ ติดค่าอาหาร ติดค่านู่นค่านี่เท่าไหร่ เมื่อเราจ่ายค่านู่นค่านี่แล้ว เราจะได้ receipt หรือใบเสร็จเนี่ยเพื่อเป็นหลักฐานว่าเราเนี่ยได้จ่ายบิลได้จ่ายใบแจ้งหนี้แล้ว เพราะฉะนั้นสองคำนี้ไม่เหมือนกันแน่นอนอย่าใช้สลับกันเด็ดขาด คำต่อไปที่ผู้เรียนจะต้องรู้คือคำว่า discount discount คำนี้ก็จะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าส่วนลด เวลาเราซื้อของเราก็มักจะหาอะไร หา discount เราอยากได้ส่วนลดถูกไหมครับ ไม่มีใครอยากซื้อของแพง คำต่อไปเนี่ยคำนี้ก็น่าสนใจนะคำนี้ออกเสียงยาวๆเป็น sale sale ถ้าผู้เรียนออกเสียงสั้นมันจะกลายเป็น sell ที่แปลว่าขาย เราไม่อยากได้ sell ที่แปลว่าขาย เราอยากได้ sale sale คำว่า sale เนี่ยมันแปลว่าการลดราคา แต่บางทีก็แปลว่าการขายเฉยๆก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังดีๆ เวลาใช้คำนี้หรือได้ยินคำนี้นะครับ ดูดีๆ ว่าเขาพูดถึงการขายเฉยๆ หรือการลดราคา เพราะว่ามันมี 2 ความหมายนะ เพราะฉะนั้นอีกรอบนะครับ sale ออกเสียงยาวๆ ก็จะแปลว่าการลดราคา หรือจะแปลว่าการขายของเฉยๆก็ได้คำต่อไปออกเสียงตามเลยนะครับ fitting room again fitting room room แปลว่าห้องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น fitting room ลองเดาไหมครับ จะแปลว่าห้องอะไร fitting room คือห้องลองเสื้อผ้า เวลาซื้อเสื้อผ้าอาจจะต้องลองก่อนใช่ไหมครับ เพื่อให้มั่นใจว่าใส่แล้วมันพอดีมันไม่ใหญ่ไปมันไม่คับไป เพราะฉะนั้นเราก็มองหาอะไรครับ มองหา fitting room หาไม่เจอถามพนักงานได้ Where is the fitting room ห้องลองเสื้อผ้าอยู่ที่ไหนครับคำต่อไปออกเสียงว่า groceries groceries เวลาออกเสียงคำนี้พยางค์แรกเนี่ยให้มันดังๆ ยาวๆ ชัดๆหน่อย grow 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 groceries groceries มันก็จะแปลว่าสินค้าที่เป็นของชำนะ สินค้าที่เป็นของชำก็จินตนาการถึงอะไรครับ พวกข้าวสารอาหารแห้ง ผักผลไม้ พวกนั้นแหละคือ groceries นะ สินค้าที่เป็นของชำคำต่อไปออกเสียงว่า clothes clothes คำนี้แปลว่าอะไรครับ คำนี้แปลว่าเสื้อผ้านะคำนี้เนี่ยสังเกตว่าจะลงท้ายด้วย s เสมอนะ clothes clothes เพราะเวลาเราใส่เสื้อผ้าเนี่ยแน่นอนไม่มีใครใส่เสื้อผ้าชิ้นเดียวถูกไหมครับ อย่างน้อยๆก็ต้องมีกางเกงในชุดชั้นใน แล้วก็ใส่ชุดข้างนอกอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นให้ทุกคนจำไว้ว่า clothes เติม s เสมอเป็นพหูพจน์เสมอ เพราะไม่มีใครใส่เสื้อผ้าชิ้นเดียวออกนอกบ้าน clothes คำต่อไปที่ต้องรู้ก็คือคำว่า electronics electronics คำว่า electronics จะแปลว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า และความน่าสนใจนะของคำว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมักจะลงท้ายด้วยตัว s เสมอนะ เพราะฉะนั้นออกเสียง s ชัดๆเลย electronics electronics 11 นะครับ Shopping cart Shopping cart คำนี้แปลว่ารถเข็นที่เราใช้ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะ จะแปลว่ารถเข็นช้อปปิ้งก็ได้ไม่ว่ากันนะ Shopping cart รถเข็นที่เราใช้ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ คราวนี้ขอแทรกนิดหนึ่ง ถ้าเป็นชาวอังกฤษเนี่ยเขาจะไม่พูดว่า shopping cart เขาจะพูดว่า trolley trolley T R O L L E Y trolley แน่นอน ถ้าคุณดูหนังที่มาจากประเทศอเมริกา คุณจะได้ยินคำว่า shopping cart shopping cart แต่ถ้าคุณดูหนังที่อาจจะมาจากประเทศอังกฤษ คุณจะไม่ได้ยินคำว่า shopping cart คุณจะได้ยินคำว่า trolley แต่ก็สุดท้ายก็ความหมายเหมือนกันแปลว่ารถเข็นนะที่ใช้ซื้อของ คำต่อไปที่ต้องรู้ก็คือคำว่า check out counter check out counter ใช่ไหม counter ก็คือเคาน์เตอร์ของคนไทยนั่นแหละ เพราะฉะนั้น check out counter ก็คือเคาน์เตอร์ที่ใช้ชำระเงินนะครับ เวลาซื้อของเสร็จ เราก็ต้องมองหาอะไรครับ มองหา check out counter เพื่อที่เราจะได้ไปจ่ายเงินแล้วก็กลับบ้านได้ เบอร์ต่อไปที่จะต้องรู้นะครับ ออกเสียงตาม aisle okay aisle คราวนี้ออกเสียงยากมากเลยนะ คำนี้เนี่ยไม่ออกเสียงตัว s แปลกไหมครับ แปลกมาก เวลาออกเสียงเอานิ้วปิดตัว s แล้วพูดสองพยางค์ aisle aisle i ยาวๆ แล้วก็ตรง o เนี่ยสั้นๆ aisle aisle คำนี้นะครับ จะแปลว่าส่วนไหนของซูเปอร์มาร์เก็ตครับคำว่า aisle ก็จะแปลว่าทางเดิน ระหว่างชั้นวางของ ใช่ไหมในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็จะมีชั้นวางของมากมาย ส่วนทางเดินระหว่างชั้นวางของที่เราเดินเพื่อเข้าไปเลือกของซื้อของเนี่ย เราจะเรียกว่า aisle aisle คำต่อไป price tag price tag คำว่า price tag แปลว่าป้ายราคาเนาะเวลาแปลสังเกตไหมครับ แปลจากขวาไปซ้าย แล้วแปล tag ก่อน แล้วค่อยแปล price tag คือป้าย price คือราคา ผสมกัน price tag ป้ายราคา อย่าไปแปลว่าราคาป้ายคำต่อไปออกเสียงตาม refund refund ตรง re เนี่ยนะ ให้มันยาวๆ ดังๆ ชัดๆ re re refund ไม่ต้องดังมาก ไม่ต้องชัดมาก refund refund คำนี้ก็จะแปลว่าการคืนเงิน จริงๆคำนี้มันมีที่มาที่ไปคำว่า fund มันแปลว่าเงิน ส่วนคำว่า re เนี่ยมันจะแปลว่าย้อนกลับ เงินย้อนกลับ มันจึงแปลว่าการคืนเงิน เบอร์ 16 ออกเสียงว่า promotion promotion เวลาออกเสียงนะครับต้อง mo ให้มันยาวๆชัดๆหน่อย promotion ก็แปลว่าโปรโมชั่นของคนไทยนั่นเอง จริงๆ เราพูดคำนี้ทับศัพท์จนแทบไม่รู้แล้วว่าคำแปลไทยคืออะไร promotion ถ้าจะแปลเป็นไทยดีก็คืออะไรครับ ก็คือโฆษณาที่ใช้ส่งเสริมการขายนะ โฆษณาที่ใช้ส่งเสริมการขาย แต่คนไทยก็เรียกว่าโปรโมชั่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองไปละนะครับคำต่อไปออกเสียงว่า exchange exchange อันนี้ก็จะแปลว่าการเปลี่ยนสินค้า ซื้อสินค้ามาไม่ค่อยชอบตัวนี้ เราอาจจะไปเปลี่ยนเป็นสินค้าตัวอื่นก็ได้ ถ้าร้านเขามีนโยบายให้เราเปลี่ยนสินค้าได้นะ เพราะฉะนั้นจะคำว่า exchange exchange การเปลี่ยนสินค้า คำต่อไปที่ต้องรู้ก็คือคำว่า credit card credit card ก็จะแปลว่าบัตรเครดิตคำว่า card ออกเสียงแบบนี้นะครับ ออกเสียงเป็นคอควาย ในภาษาไทยคุณอาจจะพูดว่าการ์ดกอไก่ได้ แต่ในภาษาอังกฤษคุณต้องพูดเป็นเสียงคอควาย card card แบบนี้ credit card บัตรเครดิต ต่อไปอันนี้ง่ายเลย shopping bag shopping bag เวลาแปลเนี่ยแปลจากขวาไปซ้ายนะ ห้ามซ้ายไปขวา เพราะฉะนั้นต้องแปล bag ก่อน shopping bag ถุง shopping นะ ถุง shopping ถุงที่เราใช้ซื้อของอ่ะที่เราไปเวลาไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะก็ต้องใช้ shopping bag และคำสุดท้ายมา counter counter คนไทยก็ counter ไปเลยนะครับ เวลาพูดกับฝรั่งก็ counter แบบนี้ แต่เวลาคุยกับคุยไทยก็ counter
เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณผู้เรียนและคุณผู้ฟังสำหรับคำศัพท์ในโหมดของการช้อปปิ้งอย่างห้างสรรพสินค้า โอ้โห มีคำศัพท์ที่หลากหลายมากเลยนะครับ ตอนแรกคิดว่าน่าจะมีคำศัพท์แค่ไม่กี่คำไปไปมามามีคำศัพท์ที่หลากหลายเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาละครับ คุณผู้ฟังอย่ารอช้ากันเลย เราลองไปทำแบบฝึกหัดจากทางอาจารย์เดียวกันเลยดีกว่าว่า บทเรียนเมื่อสักครู่นี้ เราจะทำได้สักแค่ไหนครับ ไปลองฝึกกันดูเลยครับ
มาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับ แบบฝึกหัดข้อที่ 1 ลองอ่านโจทย์กันเลย โจทย์ถามว่า What do you usually get after paying for your items? Again, what do you usually get after paying for your items? โดยปกติคุณจะได้อะไร หลังจากการจ่ายค่าของต่างๆที่คุณซื้อนะ โดยปกติคุณจะได้อะไร หลังจากการจ่ายค่าของต่างๆที่คุณซื้อมา ได้อะไรครับ มีทั้งหมด 4 ตัวเลือกระหว่างข้อ A Cashier ข้อ B receipt ข้อ C groceries หรือข้อ D promotion
ข้อ B ครับ
ข้อ B receipt receipt แปลว่าอะไรครับ receipt แปลว่า
ใบเสร็จ
ใบเสร็จ ถามว่าคุณจะได้ใบเสร็จไหมหลังจากที่คุณจ่ายค่านู่นค่านี่ ถูกต้องครับ คุณได้ใบเสร็จ เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ B receipt เก่งมากเลยนะครับ ข้ออื่นผิดแน่นอน อย่างข้อ A cashier อันนี้พนักงานคิดเงินก็ไม่ได้ ข้อ C groceries ข้าวสารอาหารแห้งไม่ได้ ข้อ D promotion โฆษณาส่งเสริมการขายไม่ได้คำตอบจะต้องเป็นข้อ B receipt ระวังนะครับเวลาออกเสียง receipt ตัว P ไม่ออกเสียง ไปดูข้อ 2 กันนะครับ ข้อ 2 โจทย์ถามว่า Where do you try on clothes before buying them? Where do you try on clothes before buying them? ปกติแล้วคุณจะลองเสื้อผ้าที่ไหนก่อนซื้อเสื้อผ้า ปกติแล้วคุณจะลองเสื้อผ้าที่ไหนก่อนซื้อเสื้อผ้า มี 4 ตัวเลือก ตัวเลือกไหนดีครับระหว่างข้อ A counter ข้อ B checkout counter ข้อ C fitting room หรือข้อ D shopping bag
ข้อ C ครับ
ข้อ C fitting room เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เพราะว่าอะไรครับ fitting room แปลว่าห้องลองเสื้อผ้าแน่นอน เวลาคุณลองเสื้อผ้าคุณก็ต้องลองในห้องเสื้อผ้าสิครับ
ครับ
ลองที่อื่นได้ไหมครับไม่ได้เลยข้อ A counter counter ไม่ได้
ไม่น่าได้นะครับ
ข้อ B checkout counter อันนี้คือที่จ่ายเงินก็ไม่ได้ แล้วข้อ D shopping bag อันนี้หนักเลยครับ ถุงใส่สินค้ายิ่งไม่ได้เลยคำตอบจึงต้องเป็นข้อ C นะครับ fitting room นั่นเอง
อืม
เก่งมากเลยครับ ไปดูข้อต่อไปกันดีกว่า ข้อ 3 นะครับ Which word means a lower price for a product? คำใดแปลว่าราคาต่ำลงสำหรับสินค้า ก็จะมีข้อ A exchange ข้อ B refund ข้อ C price tag หรือข้อ D discount คำตอบก็คือ discount เพราะว่า discount แปลว่าส่วนลด ส่วนลดก็คือ a lower price ก็คือราคาที่ต่ำลงนะครับ ข้ออื่นผิดแน่นอน exchange การแลกเปลี่ยนสินค้า ข้อ B refund การคืนเงิน และข้อ C price tag ป้ายราคา
เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณผู้เรียนและคุณผู้ฟังสำหรับในบทเรียนบทนี้ ที่ได้เรียนรู้ไปในเรื่องของการใช้คำศัพท์ในการซื้อของหรือการช้อปปิ้งนั่นเอง โอ้ถือว่าเป็นคำศัพท์ที่หลายๆคนเนี่ยต้องมีการใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ในการสนทนาหรือว่าในการทดสอบหรือว่าเรียนต่างๆของเรานะครับ ก็จะสามารถใช้คำพูดต่างๆได้อย่างถูกต้องไม่พลาดอย่างแน่นอน เอาละครับเนื้อหาวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับซึ่งในบทเรียนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามกันไว้ด้วยก็ฝากช่องทางการติดตามรายการกันสักนิดนึงนะครับคุณผู้ฟังก็สามารถติดตามรับฟังกันได้เลยเป็นประจำทุกวันอังคารเวลา 15:50 น.จนถึงเวลา 16:10 น.โอ้เวลานี้หมุนมาฟังกันเลยนะครับที่สถานีวิทยุศึกษา FM 92 หรือว่าจะติดตามได้ที่ผ่านช่องทางออนไลน์อย่างเว็บไซต์ moeradiothai.net ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามรับฟังนะครับหรือว่าไปติดตามรับฟังอีกช่องทางหนึ่งได้ที่แอปพลิเคชันของศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ CET Media Apps ก็จะมีการรวบรวมไว้หรือที่ช่องทาง YouTube FM 92 วิทยุศึกษาออนไลน์ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยหากว่าอยากเก่งภาษาอังกฤษแล้วก็นำภาษาอังกฤษที่ได้จากการรับฟังในรายการไปใช้กันอย่างคล่องแคล่วนะครับพร้อมกันนี้ผมและอาจารย์เดียวก็ต้องลาคุณฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ